ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่รู้สึกสะเทือนขวัญ สะเทือนใจ คนไทยกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ ทาง กรณีเสียชีวิตของน้องโตโต้เด็กวัยสองขวบ สิบเดือนนั่นเองนะฮะที่อยู่กับพ่อเลี้ยงเดี่ยว ตามลำพังแล้วก็ พ่อเนี่ยปล่อยไว้ที่บ้านกลางทุ่งนะฮะ แล้วก็หายไป ในเวลากลางคืน พ่อคิดว่าไปอยู่กับญาติ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องไม่ได้อยู่กับญาติก็เลยไม่ให้ตามหา เช้ามาก็เกิดเหตุสลดนะครับเจอศพน้องเหมือนโดนสัตว์แทะนะฮะหูเหอ หลุดอะไรประมาณนี้ครับก็ได้เจอ น้องสุนัขน้องสงสัยหนึ่งตัวนะครับบริเวณใกล้ เหตุนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเหตุสลดมากๆนะครับเกี่ยวกับกรณีน้อง โตโต้ก็ทำให้นึกถึงคดีน้องชมพู่ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีนี้เสียใจครอบครัวน้องโตโต้ด้วยนะครับก็มีของเล่นของน้องที่อยู่ใกล้เกิดเหตุยังไงก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคมไทยอีกนะครับยังไงก็ดูแลลูกหลานกันให้ดีๆนะครับ